สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ แนะนำเก็งกำไรระยะสั้นๆ เน้นบริหารพอร์ตให้สมดุล รอความชัดเจนของทิศทาง นักลงทุนแนะนำให้ทำการบริหารพอร์ตการลงทุนให้สมดุล แนะนำให้บริหารพอร์ตการลงทุนให้สมดุลเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ 1,900 เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ 1,950 เหรียญค่ะสำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำยังคงปรับตัวลดลงไปทำต่ำสุดใหม่ในรอบสัปดาห์ที่บริเวณ 1,916 เหรียญใน Gold Spot ขณะที่ดัชนีดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้นเล็กน้อย และเช้านี้อยู่ที่ 93.02 จุด ค่อนข้างทรงตัวเมื่อเทียบกับเมื่อวาน ด้านเงินบาทเริ่มกลับมาแข็งค่าหลังไปทดสอบ 31.50 บาทต่อดอลลาร์ เช้านี้อยู่ที่ 31.44 บาทต่อดอลลาร์ ในส่วนของกองทุนทองคำ SPDR ขายทองคำออก 3.51 ตัน ปัจจุบันลดการถือครองลงมาที่ 1,248.87 ตัน สำหรับปริมาณการซื้อขาย GOF ในตลาด TFEX ว่ามีการปรับตัวลงมาหลังจากที่เคยทำสูงสุดที่ระดับ 60,000 คู่สัญญาต่อวัน ในคืนนี้จะต้องติดตามตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Durable Goods Order และ Core Durable Goods Order ที่คาดว่าจะออกมาแย่ ขณะที่ตลาดน่าจะรอคอยถ้อยแถลงของนายเจมส์โรม โพเวล ประธานาเฟดในคืนนี้ ขออภัยค่ะ ประธานาเฟดในคืนพรุ่งนี้เวลาประมาณ 20:10 น.ณ การประชุมธนาคารกลางประจำปี และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ